<coughs> สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาเมื่อนั้นขวัญใจชาวทุ่งได้เสนอคลิปเกี่ยวกับน้ำขี้เถ้าหรือน้ำด่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ที่ว่าเอาไปผสมกับจุลินทรีย์ที่มีรสเปรี้ยวนั้นได้บ่เป็นสมควรอ่าเป็นตาเอาไปผสมกันบ่นะครับซึ่งในคลิปนั้นก็ได้บอกรายละเอียดไปเนาะ อ่ามีแฟนคลับหลายท่านนะครับ อยากได้น้ำขี้เถ้าพะนะ <laughs> ชาวทุ่งมีอยู่บ่น้ำด่างขายนี่เป็นหยังลิตรเท่าไหร่วะท่าน ห่วย ซื้อของน้ำขี้เถ้ามาพี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะเพิ่นก็คงจะฮู้ประโยชน์นะครับ เพิ่นจังอยากซื้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะน้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้าเอาบ่ซื้อพี่น้องมื้อครับมื้อนี้เลยสิพาเฮ็ดน้ำขี้เถ้าเนาะพี่น้องเนาะหรือน้ำด่างนะครับ พี่น้องนะครับ โดยเฮาเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะครับ พี่น้องเอาเว้าประโยชน์ซะก่อนก่อนสิเฮ็ด นะครับน้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้านะครับ พี่น้องนะครับ ผู้เพิ่นฮู้ประโยชน์เพิ่นฮู้ว่าน้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้านั่นนะครับ สามารถ กำจัดเพลี้ยและก็ขับไล่แมลงในพืชผลเฮาได้นะครับ พี่น้อง เพราะว่าในน้ำด่างนั่นนะครับ ในน้ำขี้เถ้านั่นมันจะมีสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าซิลิก้า และก็มีธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับ พี่น้อง ซึ่งเป็นธาตุที่ให้ความหวานกับผลหมากรากไม้นะครับ ส่วนสารซิลิก้านั่นนะครับ จะเข้าไปเคลือบผิวเฮ็ดให้ผิวพืชแข็งแกร่งแข็งแรง ยากต่อการเข้าทำลายของโรคและแมลงว่าง่ายๆก็คือถ้าพืชชนิดใด ฉีดพ่นด้วยน้ำขี้เถ้าหรือเอาโรยรอบๆทรงพุ่มนะครับใส่ขี้เถ้าโรยรอบๆทรงพุ่มพวกโรคและก็แมลงรบกวนหน่อยหรือแทบจะบ่รบกวนเลย หรือบ่รบกวนซ้ำนะ โอ้ยขิวขี้เถ้าบ่ไปใกล้หรอกกันนะครับ เพิ่นคงจะฮู้ประโยชน์ดีแต่เพิ่นบ่มีขี้เถ้า ก็เลยถามซื้ออ่ะนะครับบ่ให้ซื้อนะครับ พี่น้องเดี๋ยวสิพาเฮ็ดนะครับ สำหรับน้ำขี้เถ้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาอันแรกให้พี่น้องไปหาขี้เถ้ามา ได้อยู่ไสละขี้เถ้า อ่า ผู้ใดดังฟืนดังถ่านอ่าใส่ฟืนใส่ถ่านเป็นเชื้อเพลิงแน่นอนนะครับ มีขี้เถ้านี่นะครับ พี่น้อง ขี้เถ้าเกิดจากหยังเกิดจากการดังไฟนั่นแหละนะครับจูดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นขี้เถ้าเบิดแม้แต่คนก็ยังเป็นเนาะไฟต่ำเขาต่ำเขายังแต่ขี้เถ้าอ้อเนาะ <laughs> หรืออังคารเขาจะว่า อ่ะได้ขี้เถ้ามานะครับ ประมาณถ้วยกาไก่หนึ่งนะครับเอาเฮ็ดหลายใส่หลายเฮ็ดหน่อยใส่หน่อยนะครับเอาอันนี้สิเทียบให้เป็นหนึ่งถ้วยกาไก่นะครับ ขี้เถ้าหนึ่งถ้วยกาไก่ บ่แม่นถ้วยกาไก่หรอกเป็นตัวห้างนะครับ ต่อมากับน้ำสะอาดนะครับพี่น้อง น้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตรหรือหนึ่งลิตรครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ถังสำหรับผสมสำหรับคนหนึ่งใบนะพี่น้องเนาะนะครับ ต่อมาเขาก็เอา ขี้เถ้านี่ละลงใส่ในถังเลย ขี้เถ้าลงใส่ในถังให้เบิดนะครับพี่น้อง อ่ะที่จริงตรงนี้นะปิดดังน้ำ <laughs> อ๋อสิจาม ขี้เถ้าเข้าดังนะครับ หลังจากเทขี้เถ้าลงใน ซ้ำแล้วนะครับ ตามลงไปด้วยน้ำนะครับ เทเบาๆด้วยพี่น้องเนาะ ฟุ้งมันใส่ดังอีกละ แล้วก็ทำการคน คนไปเรื่อยจนขี้เถ้าละลายดีนะครับพี่น้อง อ่านี่ขี้เถ้าหลายคนรู้สึกว่าจะเข้มข้นเอาบ่เป็นหยัง นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขอเวลาคนจนนะเพราะว่าเขาจะว่าให้คนประมาณจักหานาทีว่าซั่นอ่ะมันสิกินเวลาพี่เวลาน้องไปเอาพักซะก่อนเดี๋ยวทำเบิ่งหลังจากคนแล้ว อ่ะคนผ่านไปพี่น้องบัดนี้หาให้พี่น้องหาตรงซ่อนทีทีมานะครับ ตะแกรงซ่อนตรงซ่อนทีทีมานี่นะครับกองบัดนี้ กองหมายถึงว่ากองเอากากเอาพวกเศษถ่านเศษหยังที่มันปนออกนะครับ กองเอาใส่ตรงซ่อนกองนะครับโอ้เฮียเฮียเฮีย นะครับ อ่า อ่ะหลังจากกรองเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง นะครับน้ำที่ได้จะเป็นลักษณะจังซี่ป่ะเนี่ยเป็นคล้ายๆกับน้ำขี้ตมในเอเล่นี่เนาะ นะครับเมื่อไรจังซี่ไรเฮ็ดจะได้ป่ะเนี่ย ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับพี่น้องทิ้งไว้คืนหนึ่งหรือสองคืนก็ได้นะครับ เพื่อให้ไอเอเล่นี่ตกตะกอนนะครับเมื่อตกตะกอนแล้วมันจะใสมันจะแบ่งเป็นสองสั้นนะครับสั้นทั้งใต้จะเป็นตะกอนสั้นทั้งเทิงจะเป็นจะใสใสเขาก็ลิ้นเอาตัวน้ำใสๆเนี่ยค่อยๆลิ้นนะครับพี่น้อง ค่อยๆลิ้นนะครับจนใกล้สิฮอดตะกอนเขาก็บ่เอานะครับ เขาก็เอาน้ำใสนั่นแหละครับพี่น้องมากรองด้วยผ้าขาวบางอีกเท่านึงนะครับมือต่อมาเนาะนะครับ เอานี่เบิ่งเฮ็ดขั้นตอนว่าจังซี่สิละปาไว้คืนนึงเด้อพี่น้องเด้อจังซี่เด้อนะครับให้มันตกตะกอนคันยังตกตะกอนบ่ดีหมายถึงว่าขี้เถ้าละเอียดโพดอ่าปาไว้สองคืนก็ได้นะครับ เมื่อมาตกตะกอนดีแล้วนะครับให้ลิ้นเอาแต่น้ำส่วนที่ใสนะครับ ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นอันโหลแก้วจะเห็นง่ายเนาะนะครับเบิ่งไม่เป็นสั้นเลยลิ้นเอาจะง่ายนะครับใส่ขวดก็ได้นะครับพี่น้องขวดโคกง่ายๆก็ได้นะครับหรือไปมีโหลแก้วก็ใส่โหลแก้วก็ได้นะครับจะเห็นง่ายเมื่อมันตกตะกอนเรียบร้อยแล้วลิ้นเอาแต่น้ำใสมันนะครับพี่น้อง แล้วเอาน้ำใสนะมากรองด้วยผ้าขาวบางเท่านึงเพื่อบ่ให้ขี้เถ้าเจือปน เพื่อบ่ให้มีเศษหยังเจือปนอีกนะครับพี่น้องเป็นหยังจังกรองคักกรองแน่แต่ซ้ำนั้นใส่บ่ได้บ่เมื่อพี่น้องเอาไปฉีดกับเครื่องผุนมันจะไปตันหูฉีดนะครับพี่น้อง นะครับหลังจากกรองเรียบร้อยแล้วด้วยผ้าขาวบางจะได้หน้าตาจังซี่มันขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดไว้แล้วนะครับ จะได้น้ำขี้เถ้าลักษณะนี้นะครับเป็นฟองเมื่อเขย่าจะเป็นฟองนะครับเมื่อบายเบิ่งจะมึนๆ เป็นมึนๆลุยๆคล้ายๆกับน้ำยาล้างจานนะครับพี่น้องแต่มันบ่แม่น นะครับ เมื่อพี่น้องซิมเบิ่งจะรู้สึกว่ามีรสฝาดขม อันนี้คือหวาน อ่ะขมพี่น้อง ขมฝาดนะคือรสของด่างนั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับเข้าก็จะได้น้ำขี้เถ้าสมบูรณ์แบบว่าจะใส่มันใส่ยังไงล่ะ เข้ากับผสมน้ำฉีดพ่นที่พืชผักของเฮาซึ่งเป็นเพลี้ยโดยเฉพาะเพลี้ยตัวขาวๆที่จับน้ำหมักเขียบดีๆพี่น้อง นะครับ น้ำขี้เถ้าต่ำเข้าไปแตกหนีเบิดนะครับนี่เอิ้นว่าน้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอัตราการใส่นะครับพี่น้องนะครับ น้ำสิบลิตรต่อน้ำขี้เถ้า หนึ่งแก้วกับประมาณสองร้อยซีซีหรือสองร้อยห้าสิบซีซีก็ได้ผู้ใดมักเข้มข้นนะนะครับแล้วก็ฉีดพ่นไปที่ใบพืช ที่มีเพลี้ยอยู่นะครับพี่น้องหรือที่มีแมลงมารบกวนนั่นแหละ นะครับฉีดเลยนะครับพี่น้องจะสามารถป้องกันและกำจัดแมลงได้โดยเฉพาะประเภทเพลี้ยอ่อนๆนี่หนี แน่นอนนะครับพี่น้องนะครับคนใจชาวทุ่งว่าสิทดลองกับมดแลดำหยาบอยู่ มันสิหนีบ่ให้มันสิมักซ้ำโอ้ได้แนวฝืดมาให้แต่เนาะผมว่า นะครับ เพราะว่าในน้ำขี้เถ้าเนี่ยนะครับ นอกจากจะมีสารซิลิก้าซึ่งจะเฮ็ดให้เซลล์ของพืชแข็งแกร่ง นะครับเคลือบผิวของพืชแข็งยากต่อการเข้าทำลายของโรคและแมลง เพลี้ยอ่อนๆนี่บ่สามารถที่แหนเข้าไปได้แขวหักนะครับเนื่องจากว่าผิวพืชมันแข็งแกร่ง อาจจะเวอร์จังหน่อย <laughs> เพื่อให้เห็นภาพ นะครับพี่น้องนอกจากนั้นนะครับยังมีธาตุโพแทสเซียมซึ่งเป็นธาตุที่ ช่วยในการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลสู่ผลผลิตนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหมากเป็นหัวนะครับสังเกตว่าผู้เฒ่าเก่าภูมิปัญญาชาวบ้านตะเก่าเนี่ยนะครับพี่น้องหมากกะทันนะครับหมากกะทันต้นนะครับมันหวานส่วนมากมักจะมีบ่งมีแมงผู้เฒ่าเก่าเพิ่นจะเอาขี้เถ้าไปห้อยรอบๆทรงภูมินะครับนอกจากป้องกันหนอนป้องกันแมลงได้แล้วยังเฮ็ดให้หมากกะทันต้นนั้นหวานขึ้นอีกแซ่บพร้อมนะครับพี่น้องนี่คือผู้ภูมิปัญญาโบราณผู้เฒ่าเพิ่นฮู้อยู่แล้วว่าขี้เถ้านี่บรรดาบ่ว่าจะเป็นไข่แมงวัน บ่ว่าจะเป็นแมงวันหรือแมลงต่างๆนี่บ่มักนะครับพี่น้อง หรือบางท่านเฮ็ดปลาแดกนะครับ เอา เอาไอ้คกกวบปลาแดกไว้แล้วยังมีขี้เถ้าห้อยรอบๆอยู่เด้เพื่อป้องกันแมงวันไปไข่ใส่เพราะว่าถ้ามีขี้เถ้าเนี่ยแมงวันมันจะบ่ไปใกล้นะครับพี่น้อง ก็แสดงว่าน้ำขี้เถ้านี่สามารถป้องกันแมลงได้กำจัดเพลี้ยอ่อนได้เนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเพลี้ยขาวเพลี้ย แป้งที่มันอยู่น้ำมะเขียบอยู่น้ำใบมะเขือใบผักเฮา สงัดนักแล <laughs> เอาลองเฮ็ดใส่เด้อพี่น้องเด้อนะครับแนะนำว่าปล่อยมันตกตะกอนซะก่อนพี่น้องนะครับคืนหนึ่งหรือสองคืนพุ่นละนะครับจนกระทั่งมันแยกเป็นน้ำใสน้ำขุ่นนะครับพี่น้อง อ่าทั้งเทิงใสทั้งใต้เป็นตะกอนเท่ากับลิ้นเอาลิ้นเอาจนอย่าให้ตะกอนมันเอเล่ขึ้นมาได้คอยลิ้นนะครับอย่าไปเอาจนฮอดตะกอนจะเสียดายคักหลาย สารน้ำขี้เถ้านะครับพี่น้อง นั่นน่ะก็ทิ่มไปเอาแต่น้ำใสแหละเก็บมาไว้ใส่นะพี่น้องเนาะเวลาจะใช้ก็หนึ่งแก้วแก้วกินน้ำเฮานี่ละต่อน้ำสิบลิตรนะครับฉีดพ่นเนาะพี่น้องเนาะ ดูปานใดล่ะ ห้ามือเจ็ดมือฉีดพ่นเท่านึงนะครับพี่น้อง นะครับน้ำขี้เถ้าเนาะน้ำขี้เถ้าหรือน้ำด่างนะครับ คุณสมบัติของน้ำขี้เถ้านะครับมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ มากกว่าเจ็ดนะครับพี่น้อง หลายกว่าเจ็ด ขันเจ็ดลงมาเนี่ยขันอยู่ในเจ็ดถือว่าเป็นกลาง ต่ำกว่าเจ็ดเป็นกรด สูงกว่าเจ็ดหรือหลายกว่าเจ็ดเป็นด่าง ขวัญใจชาวทุ่งวัดให้พี่ให้น้องเบิ่งคลิปนั่น เก้าจุดเจ็ด จะ เก้าจุดแปด ผู้นี้พี่น้องนะครับ น้ำด่างเลยนี่เนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะเป็นเหนียวๆมืนเป็นมึนๆลุยๆจะได้บุนะครับพี่น้องนะครับ นอกนั้นนะครับ น้ำขี้เถ้าผสมน้ำนะครับ ยังสามารถขัดก้นหม้อดำๆซึ่งเกิดจากเขม่าเนี่ยได้เหลื่อมม่องคือกัน อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะนะครับ นะครับ น้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้านะครับพี่น้อง อ่ะ ประโยชน์มี ท่านที่ถามซื้อก็เบิ่งคลิปจากขวัญใจชาวทุ่งก็ลองไปหาขี้เถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดบ่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าเห็นเขาเจ้าโพสต์ขายกันอยู่ที่อันนี้ก็ได้น้ำขี้เถ้านี่นะครับ หลายท่านก็บอกว่าอยากได้เด้น้ำด่างไหมชาวทุ่งขายลิตรจังใดเพราะว่าบ่ได้ขายเนาะครับพี่น้องเนาะยามเฮาสิใช้เฮาจังเฮ็ดขึ้นมานะครับ ซึ่งมันกรรมวิธีมันก็บ่ยากนะครับพี่น้อง เมื่อเฮากรองเฮาหยังได้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ น้ำด่างนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ปล่อยไว้มันตกตะกอนนี่มันเริ่มแล้วนี่พี่น้องนี่นะครับ ปาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คงจะนั่นละนี่ขวัญใจชาวทุ่งก็จะปาไว้คือกันนะครับมื้ออื่นเขามันใสดีก็สิกรองเอาคือกันละมาใส่ขวดไว้จะใส่ <coughs> เมาขี้เถ้า <coughs> นะครับพี่น้อง อ้าว คลิปนี้นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง น้ำด่างป้องกันและกำจัดเพลี้ยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดป้องกันและกำจัดเพลี้ยในพืชผักของเฮานะครับ ได้ผลนักแลเนาะพี่น้องเนาะ น้ำขี้เถ้านั่นเองนะครับ เอาคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ